สวัสดีครับ พบกับผมเท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับในรายการ Cooking Guru นะครับทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับเข้าสู่เดือนเมษายนกันแล้วนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะส่งผลให้คุณผู้ชมเนี่ยหัวร้อนใจร้อนกันง่ายขึ้นนะฮะตามสภาพอากาศเนาะวันนี้นะครับเราก็จะเข้าครัวนะครับทำเมนูง่ายๆนะครับอร่อยๆกินกันครับแต่จะเป็นเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟัง chef ประจวบกูรูของเรากันนะครับ
ซูชิมันก็คือความหมายคือปั้น แต่นี่เราเอาข้าวเป็นหลักแล้วก็มาผสมกับน้ำส้ม มีน้ำตาล มีเกลือ ให้มันมีรสข้าวของมันจะเปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆแล้วเราก็มีเต้าหู้ แล้วก็มีกุนเชียงที่เป็นส่วนประกอบเป็นอาหารเหมือนของจีน สรุปก็อยากจะให้ผู้ชมนะที่ได้ติดตามรายการนี้และได้ดูแล้วก็อาจจะมีความสนใจ ก็อาจจะคลิกดูในสูตร เพื่ออาจจะกินในญาติพี่น้อง หรือจะเอาไปดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นเมนูเสริมสร้างอาชีพได้ครับ
ข้าวซูชิกับกุนเชียงทอดนะครับในแบบฉบับของ chef ประจวบเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าต้องพิเศษและก็อร่อยมากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเตรียมจดสูตรพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมนูของเราในวันนี้นะครับข้าวซูชิกับกุนเชียงทอดนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับแหม chef ประจวบครับเราจะทำในส่วนของตัวข้าวก่อน หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเราใช้ข้าวอะไรครับ chef วันนี้
ก็ของ5สายพันธุ์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
นี่นะฮะข้าวเจ้าสูตรผสม5สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับต้องบอกว่าผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันนะครับหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนะครับแล้วก็นุ่มละมุนมากๆเลยนะครับสั่งซื้อกันได้นะฮะคุณผู้ชมแอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกช่องทางนะครับนี่อ่ะข้าวของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับหุงมาแบบนี้ข้าว1ส่วนน้ำ2ส่วน
ครับ ครับ ครับ
นะครับออกมาเรียงเม็ดแบบนี้เลยแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดของข้าวซูชิเนี่ยคือตัวน้ำที่เขาเอาไว้คลุกกับข้าวใช่ไหมฮะ
มันก็จะมีเปรี้ยวๆหวานๆ
แบบเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆหน่อยอันนี้แหละ chef ประจวบของเราจะมาโชว์สูตรแล้วอันแรกนะครับจะเป็นอะไรครับ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
มีน้ำตาล
ตั้งไฟนิดนึงใช่ไหมฮะ chef
ก็พอให้เกลือกับน้ำตาลละลาย
ให้เขาละลาย ข้าวจะได้มีรสชาติยิ่งขึ้นเนาะ เราค่อยๆเทลงไปเลยเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ
รสชาติข้าวก็จะอร่อยขึ้น
บรรยากาศเหมือนบินไปกินที่โตเกียว
<laughs> โอเค
แต่ว่าทำทานได้ที่บ้านเอาละ
อันนี้เราก็จะพักเอาไว้เดี๋ยวเรามาทำไส้ต่อไปก็เป็นกุนเชียง
โอเคได้ครับข้าวซูชิของเราปรุงรสเรียบร้อยนะครับได้แบบนี้ปุ๊บก็จะพักทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย chef จะเตรียมในส่วนของเครื่องประกอบแล้วกันเนาะในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งกุนเชียงมีเต้าหู้นะครับมีผักต่างๆเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของกุนเชียงกับเต้าหู้กันก่อน
ครับ ครับ
นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาส่วนของตัวเครื่องประกอบแล้วกันตัวที่เป็นโปรตีนเนี่ยจะเป็นเต้าหู้เหลือง
ครับ
นะครับอันนี้กับตัวกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับนี่เราก็จะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลย
ครับ ฮะ
แต่ด้วยความที่ chef บอกว่าอันนี้อยากเอามาทำเป็นไส้ก็อยากให้ตัวโปรตีนมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเราก็จะทำการปรุงรสนะครับนี่เลยนะฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้เราแนะนำขวดนี้นะครับซีอิ๊วดำเค็มตรากวางดาวทองนะครับมีกลิ่นหอมช่วยเพิ่มรสชาตินะครับแล้วก็สีสันให้อาหารดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าหอมมากๆแล้วก็เค็มกำลังดีด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับเมื่อกี้นะครับ chef ประจวบของเรานะครับทำการปรุงรสเพิ่มเติมเนาะก็จะมีเต้าหู้เหลืองแล้วก็กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คือจะคลุกเคล้ากับตัวซีอิ๊วกวางดาวทองเข้าไป
ครับ ใช่
ตอนนี้หอมมากๆนะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นแป้งปอเปี๊ยะยวน chef จะจุ่มน้ำนิดนึง สาหร่ายนะครับ ข้าวซูชิของเรานะครับ เอาละครับเครื่องประกอบของเรามีอะไรบ้างครับ chef
มีแครอท
มีแครอทนะมีแตงกวา
แล้วก็มีกะหล่ำปี
มีกะหล่ำปีนะครับ
และไฮไลท์ของเราก็คือกุนเชียง
นี่เลยหอมมากๆโอ้ chef เครื่องล้นนะใส่เยอะไปก็ห่อลำบาก
อืมใช่
ใช่ไหมฮะใส่น้อยไปก็ไม่เต็มคำ โอ้จากนั้นก็ม้วนเลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือซูชิโรของเรา
ครับ
นะครับม้วนเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวก่อนทอดใน chef จะมีคลุกกับงาขาว
แล้วก็ทอด
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทอดตัวซูชิพร้อมๆกันครับ เอาละครับแล้วจะถึงขั้นตอนการทอดตัวซูชิของเรานะครับคุณผู้ชมนี่เลยครับวันนี้นะครับเราใช้ขวดนี้ง่ายๆเลยครับน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับทอดและผัดได้ในขวดเดียวนะครับสะดวกใช้ง่ายทำเมนูไหนก็อร่อยละครับนี่ต้องบอกว่าทอดผัดจัดไปไลท์เลยนะฮะ
ครับ
ซูชิโรของเรามาคลุกกับงาขาวก่อน จริงๆคือส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยก็เขาก็สุกหมดแล้ว
ครับ
นะครับตัวแผ่นแป้งปอเปี๊ยะจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องมาทอดก็ได้แต่เนี่ยคือเราแบบอยากให้ได้ความมีความกรอบเนาะแล้วก็หอมยิ่งขึ้นเนาะ
ห้าห้าใช่ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ย chef จี่ไฟแรงๆเลยนะฮะพอตัวด้านที่เป็นงาขาวของเราเริ่มสีเหลืองทองเรียบร้อยก็พลิกได้เลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของตัวซูชิทอดนะครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟแล้วก็จะมีน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มแล้วก็เสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนเสิร์ฟนะครับเราจะทำน้ำจิ้มพร้อมๆกันนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือทีเด็ดที่ขาดเลยนะฮะซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือนะครับไม่ใส่สารเพิ่มความหนืดนะครับสีน้ำตาลทองธรรมชาตินะครับใช้ปรุงอาหารให้มีสีเข้มและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่อนุญาตนะฮะ ผมใส่ลงไปก่อนเลยซีอิ๊วดำตราหัวเรือ จากนั้นเราจะมีน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเปล่านะครับ ก็มีน้ำส้มสายชูนะ แล้วก็จะเพิ่มเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับอันนี้จะได้ตัดรสเค็มนะครับ แล้วก็คนไทยเนาะ
เพื่อความจี๊ดจ๊าด
ต้องมีความเผ็ดนิดนึงนะครับพริกขี้หนูสับละเอียดนะครับ ได้แบบนี้ปุ๊บเราตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะฮะเป็นน้ำจิ้มแบบง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่รับรองว่าหอมอร่อยแล้วก็แซ่บแน่นอน อันนี้ chef จะตัดหัวท้ายออกก่อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูข้าวซูชิกับกุนเชียงทอดนะครับแนะนำนะครับนำไปทำกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
chef ผู้รังสรรค์เมนูอาหารออกมาให้ได้อร่อยรสชาติดี ต้องรู้จักเครื่องปรุง การใช้เครื่องปรุงรสแล้วยังต้องอาศัยประสบการณ์และอีกหนึ่งทักษะ นั่นก็คือการใช้มีดได้ถูกต้อง รู้จักจังหวะของการหั่น ตัดสับที่ต้องฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ มีดหั่นปลายแหลมใช้เลาะกระดูกหรือหั่นของที่เป็นชิ้นใหญ่ มีดสับด้ามใหญ่หนักเป็นมีดที่ใช้งานหนักตัวมีดยาวกว้างใช้สับเนื้อให้ละเอียด มีดบางคมมีดค่อนข้างแคบตรงปลายมีรูปแตกต่างกันแล้วแต่ว่าจะนำมาหั่นอาหารประเภทใด มีดคมเลื่อยใช้หั่นอาหารที่นุ่มตัดขนมปังได้โดยไม่ทำให้เปลือกกรอบร่อน มีดปอกตัวมีดสั้นปลายมีดแหลมใช้ปอกผักหรือผลไม้ การใช้มีดถือเป็นความท้าทายเป็นศิลปะของการทำครัวที่ chef จะต้องฝึกให้ชำนาญเพราะมีดทำครัวถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญในการทำอาหารถ้าได้รู้ว่ามีดแต่ละเล่มใช้งานอย่างไรการทำอาหารก็จะง่ายขึ้นและทำให้อาหารอร่อยมากขึ้นได้ค่ะ
ต้องบอกว่ามีดทำครัวนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญนะครับในการทำอาหารนะครับและเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆนะครับของคนที่ประกอบอาชีพ chef นะครับคุณผู้ชมถ้าได้รู้ว่ามีดแต่ละเล่มนะครับใช้งานยังไงนะครับการทำอาหารของคุณผู้ชมนะครับก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยครับและก็ถ้าอยากชำนาญนะครับก็ต้องเรียนรู้ให้ชำนาญและก็ฝึกฝนให้ชำนาญยิ่งขึ้นนะครับซึ่งใครนะครับที่มีความฝันอยากจะเป็น chef นะครับหรือว่าประกอบอาชีพ chef นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับมาที่นี่ได้เลยครับวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาตินะครับคณะอาจารย์ของเรานะครับสอนคุณตั้งแต่วันแรกจนชำนาญเลยครับเพื่อเติบโตไปเป็น chef มืออาชีพนะครับได้เข้าครัวนะครับลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับที่สำคัญนะครับมีโอกาสได้ฝึกงานที่โรงแรมระดับ5ดาวเลยนะครับหลักสูตรปวชนะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะจบม.3 นะครับหรือว่ามีวุฒิม.3 เรียบร้อยแล้วนะครับและก็หลักสูตรปวสนะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะจบม.6 หรือมีวุฒิมัธยม 6 แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งหลักสูตรนะครับเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ต้องการเรียนทำอาหารหรือเบเกอรี่ตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถประกอบอาชีพได้แล้วครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีข่าวดีเลยนะครับเพราะว่ามูลนิธิดร.ยิ่งศักดิ์เพื่อการศึกษาวิชาชีพอาหารนะครับมีทุนการศึกษาเรียนฟรี 100% ด้วยนะครับภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับหรือผู้ที่สนใจจะเรียนเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับที่ 026827644 นะครับหรือว่าเบอร์มือถือนะครับ0946425636 นะครับหรือสามารถแจ้งรายละเอียดทางออนไลน์ได้นะครับที่ @ยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับทั้ง LINE และก็ Facebook เลยนะครับต้องบอกว่าหลักสูตรดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีทุนการศึกษาด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากให้สมัครเข้ามาเยอะๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเรียนสายอาหารนะครับนอกจากจะประกอบอาชีพเป็น chef หรือว่าพ่อครัวได้แล้วนะครับยังสามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายอาชีพเลยนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็มาแรงจริงๆนะครับสำหรับรายการ Cooking Guru วันนี้นะครับหมดเวลาลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับมีตำรับอาหารคาวหวานอีกมากมายเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่า @ยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับทั้งช่องทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ กลับมาติดตามรายการ Cooking Guru ได้ใหม่นะครับ ทุกวันอังคารเวลาบ่าย2โมง45 นาทีวันนี้ผมเท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ